ข้อมูลสุขภาพคนไทย วิกฤตที่ซ่อนอยู่และคำเตือนสำคัญสำหรับคนรุ่นใหม่ คุณรู้ไหมว่าปัญหาสุขภาพของคนไทยอาจร้ายแรงกว่าที่คิด ผลการสำรวจล่าสุดเปิดเผยภาพรวมที่น่ากังวลเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สวรส ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เผยผลการสำรวจสุขภาพประชาชนไทยครั้งที่ 7 พบว่าคนไทยป่วยภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนกว่า 27.4 ล้านคน และมีผู้เสี่ยงเป็นเบาหวานอีก 5.7 ล้านคนข้อมูลนี้สะท้อนให้เห็นว่าระบบสุขภาพของไทยยังมีช่องว่างที่ต้องพัฒนาเพื่อเพิ่มการเข้าถึงและครอบคลุม แต่ที่น่ากังวลมากกว่านั้น คือผลการสำรวจยังพบว่ามีคนป่วยเบาหวานถึง 27% หรือ 1.6 ล้านคนที่ยังไม่รู้ตัว และคนป่วยความดันโลหิตสูงถึง 48% หรือ 8.4 ล้านคนที่ไม่รู้ตัวข้อมูลนี้สะท้อนให้เห็นว่าระบบสุขภาพของไทยยังมีช่องว่างที่ต้องพัฒนาเพื่อเพิ่มการเข้าถึงและครอบคลุม แล้วทำไมข้อมูลนี้ถึงสำคัญ การสำรวจสุขภาพเปรียบเหมือนการลงทุนด้านข้อมูลที่ช่วยให้ประเทศไทยสามารถก้าวทันสถานการณ์สุขภาพของประชาชน และใช้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในการวางแผนกลยุทธ์ด้านสาธารณสุขของประเทศ โดยเฉพาะการรับมือกับปัญหาสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไปรวมทั้งสามารถใช้ติดตามและประเมินผลนโยบายและมาตรการด้านสุขภาพเพื่อการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วเราควรทำอย่างไร นักวิชาการแนะนำให้ลดอายุคัดกรองกลุ่มเสี่ยงต่ำกว่า 35 ปี และรณรงค์ลดปัจจัยเสี่ยงก่อนอายุ 40 ปี เพื่อหยุดวงจรโรค NCDs ตั้งแต่ต้นทางการปรับกลยุทธ์ในการจัดการปัจจัยเสี่ยงสุขภาพเช่นอัตรา การสูบบุหรี่ดื่มสุราอ้วนเป็นตัวชี้วัดในการดำเนินงาน และให้มีการคัดกรองร่วมกับการคัดกรองเบาหวานความดันโลหิตสูงจะช่วยลดโรค NCDs ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าการปรับกลยุทธ์ในการจัดการปัจจัยเสี่ยงสุขภาพจะช่วยลดโรค NCDs ได้หรือไม่ ทำไม